สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่ ยี่สิบแปด นะครับวันนี้น่าจะเป็นวันไหว้นะครับสำหรับชาวจีนนะฮะหรือว่าลูกหลานหรือใครที่บ้านไหนไหว้ก็ นั่นวันนี้เนาะ อธิษฐานจิตดีๆนะก็เวลาไหว้อธิษฐานก็มีสมาธินิดนึงแล้วกันนะฮะสมาธินะครับ เพราะว่าเราคงไม่ได้ไหว้ อะไรเช้าสายบ่ายเย็นกลางคืนทุกๆวันนะหรือบางคนอาจจะสะดวกไปหน่อยนะฮะฉะนั้นถ้ามีโอกาสจังหวะก็หา ช่วงที่เวลาไหว้ก็ทำจิตนิ่งๆนิดนึงนะฮะแล้วก็ส่งจิตนะครับไหว้เสร็จแผ่เมตตานะฮะ ก็โอเคนะครับประมาณนี้ แล้วก็เรื่องของฤกษ์งามยามดีก่อนเดี๋ยวลืมนะฮะ ฤกษ์งามยามดีครับในชื่อนะครับคือเรื่องของ ฤกษ์อ่า ก็เรียกว่า บ้านงานรถความรักนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงที่เหมาะกับการทำอะไรเกี่ยวข้องกับงานสมมติวันนี้จะเซ็นงานเอกสารตัดสินใจเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็การทำเรื่องอะไรต่างๆนานาครับในช่วงนี้ก็เหมาะนะครับเรื่องของสั่งงานเคลียร์งานรับงานแก้งานอะไรเกี่ยวกับงาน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 นะฮะก็มีดวงสำเร็จนะครับก็โอเคนะแล้วก็ประการต่อมาครับนอกจากเรื่องงานนะครับ แล้วก็เรื่องของรถนะครับ <laughs> นี่ช่วงนี้ ล้างรถนะฮะเออ ล้างรถก็ได้บางคนเพราะอะไรถึงล้างรถไหมเพราะว่าบางคน ไม่รู้ทำอะไรอ่ะไม่ได้ออกรถนะฮะแล้วก็ไม่ได้ซ่อมรถแล้วก็ไม่ได้อะไรก็ตามเกี่ยวกับรถนะฮะก็ล้างสักหน่อยก็ดีนะฮะแล้วก็เรื่องของ บ้านนะครับ รักษาบ้านแล้วก็ เอาของใช้ไม่ใช้นะครับจะเอาออกไปบริจาคอะไรก็ตามนะครับอันนี้ตามสะดวกแล้วนะฮะ แต่นี่จะไม่ได้แบบอ้างอิงของจีนนั่นหรือจีนบอกว่าจีนวันนี้ก็ห้ามนู่นห้ามนี่นะฮะก็แล้วแต่ถ้าใครที่ เชื่อศาสตร์ไหนก็ตามนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าตามดวงชะตาทำอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านดีอาจจะไหว้พระสวดมนต์ขอพรก็ได้นะครับก็ได้นะฮะ หรือถ้าใครที่จะ ขึ้นลงเสาเอกบ้านนะฮะจะขึ้นบ้านใหม่ก็ตามนะฮะ ย้ายบ้านก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องความรักนะครับจะง้อขอคืนดี หรือจะอะไรที่เกี่ยวกับความรักนะฮะก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับโอเคนะภาพรวมผมก็ดูว่ามีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีนะครับเรื่องของความรัก ทีนี้ มันก็มีสิ่งหนึ่งนะครับในช่วงฤกษ์ของวันนี้ครับ คือฤกษ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ จะเรียกว่า ทำอะไรเกี่ยวกับการคุยเรื่องสำคัญสำคัญกับบุคคลสำคัญนะครับก็ได้นะฮะ คุยกับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาคุยกับเรื่องของแฟนอะไรก็ตามที่คาดหวังให้อีกฝั่งหนึ่งเชื่อเราเข้าใจเราอนุมัติให้เราหรือ ซื้อของให้เรานะฮะเนี่ยฮะทำเหมือนมันก็เลิกเสน่ห์แล้วนะฮะอีกอีกแบบหนึ่งนะให้อีกฝั่งหนึ่งเขาเชื่อถือเรานะฮะก็ได้นะครับแน่หรือจะ คุยเรื่องสำคัญเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามนะใครๆที่ทำงานนะครับเนี่ยครับพอเห็นภาพนะเงิน เรื่องงานเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องความรักนะครับ โอเคนะฮะ ต่อมานะฮะเรื่องของเลขราศีมงคลครับมีนะครับเลขแรกครับคือ เลขหนึ่งนะครับเริ่มที่หนึ่งนะฮะเลขต่อมาครับคือเลขห้าครับเลขต่อมาคือเลขเจ็ดครับเลขสุดท้ายคือเลขแปดนะครับ แล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าไม่ค่อยใช้นะคือ เลขศูนย์นะครับแล้วก็เลขศูนย์นี้แล้วนะ ช่วงนี้ศูนย์มาบ่อย แล้วก็ <laughs> แต่ไม่ใช่หวยนะครับแล้วก็เรื่องของสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือ สีเขียวสีต่อมาครับคือสีส้มสีต่อมาคือสีแดง สีสุดท้ายนะฮะที่ใช้ได้ดีพิเศษคือสีขาวนะครับส่วนสีที่ วันนี้เลี่ยงคือสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ซ้ายขวานี้เลือกซ้ายบนนะครับโอเคนะ มีบางวันก็ลืมซ้ายขวาบ้างนะฮะ แต่ถ้าเลขกับสีเนี่ยก็จะกลับมาอัดคลิปซ้ำถ้าลืมนะฮะแต่ถ้าซ้ายขวา ก็เอาไว้ก่อนเนาะไว้พรุ่งนี้ก็ว่ากันเนาะจะพยายามเงี้ยเพราะว่า อยู่ผมมา ซ้ายนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายนะฮะถ้าลืมงี้นะมันก็สั้นๆยังกระไรอยู่นะก็ยกยอดไปวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะเออแต่ถ้าสีกับเลขเนี่ยรู้สึกว่าคนเขาสนใจเยอะมากๆฉะนั้นก็จะต้องตอบนะครับไม่ตอบไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมา ยิ่งเปิดอ่านจะเจอ ลืมสีลืมเลขลืมสีลืมเลขนะครับมันก็ต้องเอาให้ได้นะครับเดี๋ยวก็ต้องกลับมาเพื่อนๆจะอ่านบอกไว้ก่อนนะฮะว่าถ้าผมลืมเลขกับสีนะฮะ เพื่อนๆเตือนได้แต่ให้รู้ว่าเดี๋ยวผมอยู่ที่ไหนของมุมโลกผมก็จะหามุมแล้วก็มาอัดคลิปปุ๊บนะฮะสั้นๆให้ฟังแล้วก็ ฉะนั้นถ้าเห็นผมคลิปไหนลืมก็รู้ว่าอีกสักพักหนึ่งผมจะมานะฮะก็คอยอัปเดตนิดหนึ่งว่า ผมจะมาตอนผ่านไปครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับโอเคนะฮะ นี่ครับมีคำถามหนึ่งที่เพื่อนๆถามมาแต่ผมว่ามันก็น่าสนใจนะ แรงกรรม กับแรงอธิษฐานนะครับ แรงใดเปลี่ยนชีวิตได้มากกว่ากันนะฮะ อธิษฐานจิต ขอพรขอความเมตตาอธิษฐานจิตไหว้พระสวดมนต์นะครับเห็นไหมเลิกอธิษฐานจิตก็มีนะเลิกอธิษฐานจิตนะฮะ ตั้งจิตมั่นนะครับบางทีมูนะฮะอธิษฐาน ต่างๆนะครับกับแรงกรรมนะฮะ มันจะต้องเจอวิบากกรรมอะไรต่างๆใช้แรงอธิษฐานช่วยยันได้ไหมอ่าอะไรเงี้ยนะ เนี่ยครับก็ลองเข้าไปดูว่าเพื่อนๆตอบในใจหน่อยว่า แรงกรรม กับแรงอธิษฐาน แรงใดที่มีผลกับชีวิตเรา มากกว่ากันนะฮะ นะอยากทราบนะฮะ ไม่ต้องตอบผมไม่เฉลยนะเข้าไปอ่านฟังเอ้ยเข้าไปฟังได้เพราะว่ามันสี่นาทีเองนะฮะผมทำคลิปนี้สี่นาทีนิดๆนะฮะสี่นาทีจะเสร็จเองนะฮะฟังสั้นๆได้ ว่าเพราะอะไรที่แรงอะไรที่มันแรงกว่ากันนะครับ แรงกรรมต้องเจอกรรมไหม อธิษฐานอธิษฐานจะสำเร็จไหมหรือ แรงอธิษฐานแบบมุ่งมั่นจริงๆครับพุ่งตรงเปรี้ยงเลยนะฮะมันจะแรงกว่าแรงกรรมหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะอ่า โอเคนะครับเขียนมันจะบอกได้นะแรงกรรมหรือแรงอธิษฐาน แรงอะไร ชนะนะครับเลขหนึ่งเลขสองเนี่ยเลขหนึ่งแรงกรรมนะฮะก็กดหนึ่ง เลขสองเนี่ยแรงอธิษฐานนะใครว่าแรงไหนชนะนะครับก็เขียนมาคุยได้นะครับโอเคเนาะ มีเหตุผลบ้างก็ได้นะฮะเออเขียนก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ในช่วงนี้นะครับจริงๆนะฮะ ช่วงนี้โลกเราฝุ่นเขาบอกฝุ่นมันจะ เบาๆไปนะฮะจนถึงสักกลางสัปดาห์นะครับแต่พอไปปลายสัปดาห์ รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลับมานะฮะเจ้า ฝุ่นนะฮะแต่ว่าถึงจะ บางหรือเบาหรือหนักนะฮะผมว่ามันก็ยัง แสบหูแสบตาเหมือนเดิมนะครับเนี่ยผม ผมเป็นภูมิแพ้นะฮะแต่ว่า แต่ก่อนเป็นหนักมากเพื่อนๆเคยเป็นภูมิแพ้หนักๆไหมสำหรับเด็กๆที่ผมผมเป็นหนักมากเลยนะครับคือไปเทสเขาเอาสิ่งที่แพ้นะครับจิ้มที่แขนนะฮะเขาเรียกอะไรเทสสักอย่างลูกผมลืมไปแล้วตอนเด็กกระจิ๋วเลยนะฮะ ก็แพ้นะครับจุกๆๆๆนะฮะ แล้วถ้าอะไรที่แพ้มันเหมือนกับเอาสารที่แพ้เนี่ย ไปจิ้มที่แขนเรานะฮะ ถ้ามันแพ้มันจะบวมถูกไหมฮะเออเหมือนกับถ้าเป็นหวัดคัดจมูกนะฮะพอเจอของแพ้ปุ๊บมันก็จะออกอาการนะฮะจมูกบวมนะครับก็แขนเหมือนกันนะฮะ ปรากฏว่า มันบวมทุกจุดเลยบวมเล็กบวมมากนะฮะจำได้คุณหมอเอาไม้บรรทัดมาวัดนะฮะ จุดที่หนึ่งเอา ขนสัตว์ใส่อันนี้ผมยกตัวอย่างนะจุดที่สองเอา ฝุ่นนะฮะจุดที่สามเอาละอองเกสรดอกไม้นะฮะคือบวมปูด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 เต็มหมดเลยนะฮะแต่ตอนหลังๆก็เลยหลังจากนั้นมาเลยเล่นกีฬาแบบโอ้โหหนักหน่วงเลยฮะเล่นแบบผมนะฮะเล่นเป็นหลายสิบสิบปีนะฮะไม่เล่นแค่สั้นๆนะฮะเล่นหลายสิบปีเป็นเป็นนักกีฬาไปเลยนะฮะในช่วง ช่วงเวลายาวๆหลายสิบปีนะฮะ ก็หายเกือบหมดนะฮะแต่พอช่วงไหนที่แบบเนี่ยฝุ่นอย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีอาการเหมือนกันนะเออเนี่ยเหมือนกับที่เห็นข่าวบางคนเลือดอ่าเลือดกำเดาไหลนะฮะนี่แมวผมตาขี้ตาฉ่ำกันเต็มเลยนะ ก็เลยต้อง ให้กินวิตามินซีกันนะฮะ บอลวิตามินซีนะฮะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยป้อนยาผมจะ ให้เขาไปสร้างภูมิด้วยตัวเองก็ให้กินวิตามินซีให้กินอะไรที่ อาหารนะฮะเป็นพวกอาหารนะครับที่มันกระตุ้นนะครับฉะนั้นเพื่อนครับ ดูแลร่างกายดีๆนะฮะผมก็ยังดูว่า เจอฝุ่นก็ยังเล่นงานถ้าตัวเราไม่เล่นงานก็ไปเล่นงานคนในครอบครัวเรานะฮะ แสบหูแสบตาแสบคอเจ็บคอจมูกคัดอะไรคืนเนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่คนนะสัตว์ก็เป็นนะฮะ ก็เตือนไว้นะครับยังมีอยู่นะใครจะทานข้าวนอกบ้านก็ ก็ safe safe หน่อยนะฮะทานเสร็จก็ใส่หน้ากากกันนะฮะ จะบอกไม่ให้ทานเดี๋ยวอุ้มแห่ พี่ๆร้านสตรีทฟู้ดงอนนะฮะไม่ได้นะก็ทานเสร็จก็ save ใส่หน้ากากเหมือนเดิมแล้วกันนะ โอเคนะฮะก็ขอบคุณนะครับมากๆขอบคุณ ที่ได้มาเข้ามาเจอกันนะครับ จะพยายามทำคลิปให้มีประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆให้มากที่สุดนะฮะ จริงๆนะก็หัวใจของ จริงๆหัวใจของการทำคลิปคืออะไรฮะผมก็พยายามนึกว่าเออทำคลิปไงให้ ให้เพื่อนๆได้ประโยชน์นะฮะเรื่องดาวดวงนี้เออมันจะน่าจะมี ข้อดีเรื่องเงินของเพื่อนๆที่ได้ฟังหรือเรื่องของภัยต่างๆเออเพื่อนๆจะได้ save หรือว่าคนในครอบครัวได้ save ก็จะใช้นึกถึงว่าเออทำไงให้มันประโยชน์นะครับฟังแล้วมันได้อะไรมากๆหรือจะบ้างจะน้อยนะฮะโอเคครับมีพลังใจทุกวันที่ ได้ทำคลิปนะครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณที่มาเป็น member นะฮะหรือจะ อะไรก็ตามนะครับขอบคุณเสมอครับ ดูดวงสิบสองราศีครับชาวราศีมังกรนะฮะราศีกุมภ์และราศีมีนฮะราศีมังกรนะครับวันนี้กิจกรรมต่างๆคนมังกรเป็นวันที่ดวงเด่น เรื่องของการงานการแก้ปัญหาการเจรจาครับการติดต่อการต่อรองการพูดคุยเรื่องสำคัญนะฮะ เผื่อว่ามังกรจะมีอะไรที่อยากทำแบบเออเป็นพิเศษนะฮะนอกจากงานประจำซึ่งผลงานดีอยู่แล้ว งานส่วนตัวนะหรือว่ากิจกรรมอะไรที่เราจำเป็นต้องพูดต้องคุยนะฮะช่วงนี้ก็ดวงโอเคนะฮะระวังเรื่องนึงนะฮะคือ ช่วงนี้ระวังคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะฮะเรื่องแรกเรื่องแรกครับเรื่องที่สองคือ วันนี้เรื่องของการเดินทางเผื่อเวลานิดนะฮะ อาจจะมีอะไรติดขัดขลุกขลักอยู่บ้างเล็กน้อยนะฮะ อย่างที่สามครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การเงินเด่นนะครับคือว่าจำเป็นต้องซื้อจำเป็นต้องหาจำเป็นต้องใช้อะไรก็ตามก็มีรายรับพิเศษนะฮะหรือมีโอกาสที่จะมีเงินพิเศษเข้านะครับก็ถือว่าเจาะดาวนี่ว่าไปมันก็ดีอย่างนะคือ ช่วงนี้ถ้าทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวข้องเงินทอง ถือว่ามีข่าวดีมีโอกาสได้อย่างที่เราต้องการนะครับเรื่องของเงินทองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จการจัดการงานเชิงรุกถือว่าเป็นไปได้ด้วยดี มีอะไรที่ทำตั้งใจหรือหวังสิ่งก็ตามมีความคืบหน้าความก้าวหน้า การเจรจาเรื่องผลประโยชน์ต่างๆถือว่าน่าพอใจได้ซื้อของที่ถูกใจได้ของที่อยากได้มานานหรืออย่างน้อยเรียกว่าพอจะ ตั้งใจเรื่องการหมุนเงินเนาะก็สำเร็จนะครับ ผมก็จะสื่อให้เห็นว่าช่วงนี้ดาวการเงินเนี่ยมันพอจะ คาดหวังบางเรื่องได้นะฮะคาดหวังนี่คือแบบ เอาที่มันเป็นความจริงได้นะไม่ใช่โอ้โหเราคาดหวังจะได้เงินหลายๆล้านนะฮะแต่ ยังไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องเงินทองเลยมันก็กระไรอยู่ถูกไหมฮะเอาแค่แบบเออถ้ามีหนี้สินช่วยได้ติดขัดจังเออโอเคเดี๋ยวหาจนได้ หรือจะเป็นต้องซื้อของสำคัญจำเป็นต้องใช้เงินส่วนนี้โอเคเดี๋ยวหาจนได้อะไรแบบนี้นะครับมีข่าวดีๆการหมุนเงิน แล้วก็เดี๋ยวมีเกณฑ์การเดินทางระยะสั้นนะครับใน ช่วงเดือนกุมภานะครับปลายมาเป็นเป็นระยะเหมือนกันนะฮะต่อมาเรื่องของ ความรักครับคนโสดและไม่โสดความรักวันนี้เด่นครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาแต่ช่วงนี้ความรักดวงแฟนน่ะจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายหรือเรื่องงานเรื่องอะไรที่กังวลเราช่วยเหลือได้ก็ช่วยนะฮะคนโสดช่วงนี้ชอบใครจีบครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะน้ำหนักตัวเพิ่มนะครับแล้วก็ปวดหลังคอบ่าไหล่ช่วงนี้ร่างกายมันปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวครับท่านที่อยู่ในวัยสวครับจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะ นั้น safe safe เรื่องของร่างกายนะฮะเป็นพิเศษหน่อยนะครับโอเคท่านที่มีลูกหลานประมาณสัตว์เลี้ยงวันนี้เป็นวันที่ดวงดีนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือดูแลนะฮะหรือบางทีเราจะแก้ปัญหาบางอย่างเขาได้นะฮะระยะนี้ข้อหนึ่งสำคัญคือระวังลูกหลานสัตว์เลี้ยงครับร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวมีกวนมีดวงป่วยไม่สบายเล็กๆน้อยๆนะครับ safe safe ร่างกายดูแลเขานิดนึงนะฮะ ต่อมาครับราศีกุมภ์ครับกิจกรรมภารกิจต่างๆครับ วันที่ดาวเด่น เรื่องงานการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกนะครับก็ถือว่าน่าพอใจ ดวงเด่นเรื่องของการทำอะไรที่อยากทำนะฮะบางทีเราอาจจะมีไอเดียครับมีความคิดอยากทำนู่นทำนี่ทำอะไรที่ มีอิสระส่วนตัวครับบางคนว่างนะฮะหรือบางคนไม่ได้ ทำอะไรครับวันนี้บางคนหยุดนะแต่บางคนก็ส่วนใหญ่ทำงานแหละ ให้ดูโดยรวมว่าเนี้ยอยากหยิบจับขยับขยายทำอะไรในส่วนตัวของเราทำได้นะครับแต่ถ้าใครทำงานวันนี้ถือว่าผลงาน วันนี้มีเรื่องเตือนนิดนึงช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงตารางนัดตารางงานหรือเส้นเวลาที่เราวางแผนไว้ว่าเช้าสายบ่ายเย็นกลางคืนจะไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะครับจะเจอการแทรกงานแทรกด่วนหรือว่าบางโปรแกรมไม่ได้ทำนะครับ แต่มันก็เดี๋ยวก็แก้เกมแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นเรื่องๆไปเนาะไม่น่ากังวลนะครับต่อมาครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายนะครับเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ บ้านรถนะครับพอสมควรแล้วก็มีการเดินทางนะฮะเป็นค่าใช้จ่ายจุกจิกโดยทั่วไปแล้วกันเนาะแล้วก็ มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการที่ซื้อของถูกใจนะฮะบางทีอย่างนะ ได้กินได้เรียกว่าไปเที่ยวหรือว่าได้ทานอะไรที่แบบน่าพอใจนะครับนี่ผมดูอย่างนะว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยมันพอจะหมุนแก้ปัญหาได้เผื่อจะมีเงินพิเศษ หรือมีโอกาสได้ข่าวดีๆนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับเงินทองด้วยนะครับก็โอเคนะหมุนได้ต้องการทำซื้ออะไรก็ตามก็จัดไปนะฮะเรามาเรื่องของความรักนะครับคนที่โสดวันนี้วันเด่นนะฮะโสดดีเลยแหละนะฮะถ้าเรารู้สึกชอบใคร ก็ใกล้ชิดมากขึ้นกว่าเดิมได้ส่วนคนที่มีคู่แฟนและดาวความรัก ช่วงนี้ดวง เรียกว่าจะมีเหตุเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกว่าตอนต้นอาจจะมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงตารางนัดตารางเวลาอะไรบางอย่างนะฮะฉะนั้นถ้ามีการนัดหมาย อาจจะมีเหตุให้แบบเลื่อนหรือคลาดเคลื่อนหรือมันไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวก็ค่อยๆแก้เกมได้แปลว่าเนี้ยมันมีอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนนะครับฉะนั้นอารมณ์ของ วันที่มาลักษณะแบบนี้ถ้าเราแบบเครียดต้องตามนั้นต้องเป๊ะๆเดี๋ยวเครียดแน่แต่ถ้าโอเคยังไงก็ได้อ่านี่สบายใจนะครับโอเคต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้เราภูมิแพ้ แล้วก็เป็นหวัดนะครับเป็นไข้ไม่ค่อยสบายสบายตัว save save ร่างกายนะ ส่วนคนที่อยู่ในวัยสวครับระวังจุกเสียดท้องลมกรดแก๊สเยอะครับท่านที่อยู่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้จะมีความสุขเป็นพิเศษ มีเรื่องที่ทำให้เราแบบสบายใจบันเทิงใจเป็นพิเศษนะครับโอเคต่อมาชาวราศี มีนฮะ เรื่องของ อ่ากิจกรรมครับภารกิจวันนี้วันดีครับมี อะไรทำหลากหลายอย่างนี่ผมมองนะว่าดาวหลายดวงโคจรอยู่ตำแหน่งลาภะโชคลาภมีโอกาสได้โชคลาภในเรื่องของการคุยการงานการแก้ปัญหา การทำอะไรที่อยากทำพิเศษครับก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีครับว่าไปฮะช่วงนี้ถ้ามีอะไรที่อยากทำ คิดแก้ลุยเคลียร์ ทำได้ทำเคลียร์ได้เคลียร์นะครับ ซึ่งภาพโดยรวมนะฮะมันมีดาวเกี่ยวข้องกับโชคลาภเจรจา คนเชื่อถือเชื่อฟังนะฮะแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆวันนี้ดาวมันลุมมาลักษณะวันนี้แปลว่าวันนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องทำนู่นทำนี่อะไรหลากหลายอย่างนะฮะเดี๋ยวบางทีจะมีงานจ็อบพิเศษบางคน มีงานงอกกว่าเดิมคืองานประจำก็ต้องทำแหละแล้วก็ มีคนใช้งานเพิ่มหรือมีคนวานให้ช่วยอะไรบางอย่างนะครับแต่โดยรวมผลงานถือว่าน่าพอใจนะ สิ่งต้องระวังอย่างนะฮะระวังเรื่องของการเดินทาง คือเวลานิดนะครับแล้วก็ระวังคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะครับแล้วก็ดาว ในช่วงนี้การใช้เงินนะฮะช่วงนี้ save save นิดนึงครับมันมีรายจ่าย ที่แบบปุบปับฉับพลันนะฮะรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวสูงขึ้นเพราะว่าดาวการเงินโคจรไปอยู่ในตำแหน่งของบ้านครอบครัวนะฮะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ารายจ่ายไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะฮะ มันจะอยู่สักระยะระยะยาวๆนะฮะแปลว่าช่วงจากนี้ไป ค่าใช้จ่ายเราจะใช้ในเรื่องบ้านคนในครอบครัวเป็นพิเศษนะครับมากกว่าปกติ เดี๋ยวก็หาวิธีหมุนเอาได้นะฮะความรักทั้งโสดและไม่โสดความรักก็ ถือว่าดวงเด่นนะฮะอะไรไม่ดีโอเคความรักอย่างดีอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจแล้วก็สบายใจนะฮะในช่วงนี้พอจะคาดหวังเรื่องความรักได้นะครับ แล้วก็ต่อมานิดนึงครับคนที่โสดช่วงนี้ชอบใครระวังเจอคนที่มีคู่มีแฟนแล้วพยายามสแกนดีๆนะฮะสแกนสแกน ไม่สแกนนี่เจอ เจ๋งเจ๋งเจ๋งจังๆเลยนะฮะต้องระวังนะครับต่อมานะฮะเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะแล้วก็ปวดหัวท่านนี้ไว้สวฮะจุกเสียดท้องลมกดแก๊สเยอะ ช่วงนี้ save save ร่างกายนี่นะฮะบางทีมีอะไรที่ เราอาจจะกังวลนิดนึงเรื่องของโรคประจำตัวนะครับท่านที่มีลูกหลานเป็นว่าสัตว์เลี้ยงเออวันนี้วันดีฮะ มีอะไรพอพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญให้แก่กันและกันได้นะครับก็โอเคนะฮะ ต่อมาครับเรื่องของ ดาวเกี่ยวกับ เตือนนี่นะฮะช่วงนี้ระวังมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะครับต่อมาดูบทสรุปครับคนราศีมังกรเสน่ห์มังกรเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีมงคลครับ ใบหน้าสดใสสว่าง แล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจสำคัญ วันนี้เด่นเรื่องของการทำงานการแก้ปัญหาการเจรจา การติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปเซอร์หาแลกเปลี่ยน การทำงานเชิงรุกหรือว่าทำอะไรที่สำคัญสำคัญ ถือว่ามีความคืบหน้าดีเป็นพิเศษนะครับ ชวดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนครับช่วงนี้มี คนที่ทำให้เราแบบเดือดร้อนใจนะฮะต้องระวังนิดหนึ่งแล้วก็มีเรื่องของ จะเรียกว่าขาประจำนะฮะใครที่มักจะทำให้เราปวดหัวเหนื่อยใจเนี่ยในช่วงวันนี้อาจจะทำให้เราแบบเหนื่อยๆอีกรอบนึงนะฮะก็ไม่เป็นไรครับอย่าไปซีเรียสก็เอาเรื่องดีๆแล้วกันฮะวันนี้ ภารกิจสำคัญเด่น หมุนเงินได้ ความรักก็ถือยังว่าน่าพอใจนะฮะ แล้วก็ดวงถ้าร่างกายเปิดให้ไม่สบายอยู่จะค่อยๆดีขึ้นนะครับโดยรวมมีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีนะฮะระวังแค่แค่เรื่องคนและปากคน ต่อมาก็ราศีกุมฮะ เสน่ห์นะฮะเสื้อผ้าวันนี้เน้น สีทูโทนนะครับใบหน้า สว่างสะอาดสบายตาหรือแต่งหน้าอบอุ่นธรรมชาติได้กิจกรรมภารกิจวันนี้วันเด่น เคลียร์จัดการแก้ปัญหาดีเผื่อเวลาการเดินทางนิดนึงนะแล้วก็เตรียมตัวอย่างคือมันมีเรื่องการพลิกโผนะฮะบางอย่างตั้งใจไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่จะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งในช่วงนั้นนะครับแต่เดี๋ยวก็ผ่านไปได้นะฮะช่วงดาวเกี่ยวกับการเจรจาเด่นนะฮะช่วงนี้พูดคุยทำอะไรด้วยตัวเองสำเร็จ จะหงุดหงิดเกี่ยวกับคนแล้วก็บางทีอาจจะเป็น คนญาติพี่น้องนะฮะหรือใครที่ เรียกว่าปากไม่ค่อยจะ เข้าหูแล้วสักเท่าไหร่นะฮะคือคุยแล้วไม่ค่อยสบายใจฉะนั้นระวังใครบางคนที่พูดแล้ว ทำให้เราไม่ค่อยทุกข์เรียกไม่ค่อยสุขใจห่างๆจากเขานะครับโดยรวมวันนี้ภารกิจต่างๆดีแต่ปากคนอีกแล้วนะครับเออช่วงนี้แปลกๆนะปากคน และรอบตัวและหลายคนหลายๆราศีเนี่ยมักจะมีปัญหาทำให้แต่ราศีนี่เหนื่อยใจนะครับโอเคฮะต่อมาชาวราศี มีนฮะเสน่ห์มีนเสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีสดใสใบหน้าสดใสครับ ช่วงนี้กิจกรรมต่างๆมีความคืบหน้าเด่น ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวสูงเป็นพิเศษ ดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการเดินทางระยะสั้นเด่น ดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการงานมีงานงอกงานใหม่ๆเจรจาติดต่อต่อรองดี เผื่อเวลาการเดินทางหรือว่ามีระวังค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับญาติพี่น้องช่วงนี้เยอะนะครับแต่ว่าข้อดีคือมีโอกาสทำอะไรในช่วงนี้พูดคุยดูแลแก้ปัญหาต่างๆวาจาเด่น ทำอะไรด้วยตัวเองหรือพูดคุยอะไรก็ตามสำเร็จนะครับ จบครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะท่านที่ฟังคืนก็นอนหลับมีความสุขนะครับท่านที่ฟังก็รุ่งขึ้น คิดอ่านประการใดก็ให้สำเร็จครับสิ่งดีๆจงเกิดแก่ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ